สวัสดีชาวเกมเมอร์ท่านนะครับกลับมากับรายการ SpiritDragonTV นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน นี่นะครับ อะไรปืนอะไรวะลืมอ่ะ ขอเรียกสั้นๆว่า STBY นะครับหรือไม่ก็ 7.62 นะครับเขาเรียกว่า 7.62 เลยกันแล้วกันง่ายๆเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพและความแรงมันนะครับ จาก power มันเนี่ยดูจากประสิทธิ power มันเนี่ยมี พลังต้อง 77 นะครับ สปีดในการยิงก็ 77 นะครับ ในการรีโหลดก็ 66 นะครับ นี่ 73 เมื่อเทียบกับปืนนี้แล้ว ปืนที่ผมใช้เนี่ยมันยังเบากว่าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้จะมารีวิวปืนนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะหาห้องกันนะครับ โอเคครับ จะดึงอะไรอยู่ได้ไหม เข้าใจไหมกูรำคาญ โอเคนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาควิกรัวพร้อมกับปืนลูกโม่คู่ใจผมนะครับ อย่าสงสัยนะครับว่าทำไมผมควิกได้รัว เพราะว่า PB อันนี้ขอกรณีพิเศษ เอื้อ โอเคนะครับผม เฮ้ยอย่าเอื้อตาย ถ้าเกิดเราเล่นสไนกับปืนกลมันดวลกันอย่างนี้มันจะดูเสียเปรียบนะครับผมก็ไม่รู้แต่ผมอยากจะรู้จริงว่าทำไมฝั่งนู้นมันมีแค่3คนมันได้ฆ่าได้ตั้ง22คนเลยเชียว หรือฝั่งเรามันกากเกินไปนะ ดูดิมันปิดให้ฝั่งหนึ่งอะ น่าละเราก็หาห้องอื่นเถอะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วมัน เดี๋ยวเราจะมาเล่นในด่านเรือบรรทุกสินค้ากันนะ อยู่ฝั่งทีมไหนดีวะ ทีมบลูเนี่ยกู้ระเบิด นะฮะ ผม โอเคครับ เฮ้ยอ๋อนึกว่าเล่นช็อตกัน
ใช้เวลาปกป้องความสัมพันธ์ของเรามากกว่าจะมีมันนะ ไม่มีใครอยากเห็นเราอยู่ด้วยกันทั้งเพื่อนฉันแล้วก็เพื่อนเธอ มัน จบแล้วล่ะ
ได้ ได้ไปเลย ไปเลย
ขอโทษฉันเสียใจ
พระเจ้าส่งเธอมาให้ฉันและฉันจะเก็บเธอไว้ ฉันจะทำสเต็ก
โอเค บางทีผมอาจจะเป็นปืนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้รีวิวมันกันทั้งหมด แล้วนะครับ ผมถ้าทำผมบูไม่ได้ เรื่องของเรื่องเราบูไม่ได้นะครับ เพราะเราเป็นปืน sniper นะครับผม อย่าลืม ข้อจำกัด ของเราด้วยนะครับผมว่าเราเป็นปืน sniper นะครับผมไม่ใช่ ปืนกลที่มันจะมานั่งช่างบู แต่เราก็มีลูกโม่สุดแรงอยู่ นะใครไม่ทิ้งพก
นี่เบอร์ของฉันนะโทรมาด้วยล่ะ อุ้ยแต่งงานแล้วเหรอเซ็กซี่มาก ไว้คุยกันวันหลังนะ บ้าเอ้ย
นาย
ไง
คุยได้ไหม คุยได้เปล่า คุยได้เปล่าเทนตี้ ฉันอยากเธอรู้ไว้นะ จากนี้ไปทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ฉันไม่อยากจะภาพแบบที่ว่ามันเจอลูกชายได้แค่ที่ละครั้งเดียวอ่ะ ฉันไม่อยากให้ลูกชายฉันมีชีวิตแบบนั้นเลยลูกฉันน่ะ
ชื่อเขาฉันยังไม่รู้เลยนะ
ไม่สำคัญแล้วนะ โมมีโอกาส 99.9% น่ะที่เขาจะเป็นลูกฉันน่ะ แต่ฉันก็ดีใจที่เป็นอย่างนั้นนะ อีกอย่างหนึ่ง
แล้วคุณเมื่อไหร่จะได้รีวิวปืน วิ่งไปมันก็ชนะไปนะ เราต้องมีความรวดเร็วนะครับไม่ใช่ว่าเรา หมกอยู่กับฐานเนี่ย เรามีความสปีดอันรวดเร็ว ของการแคส เกมอยู่ด้วยนะ ไม่เกี่ยวไหมวะ สาม โอ้ย โอเคครับผมตายแล้ว แล้วก็จะมารีวิวปืนนะหาตืดอะไร
อย่างอื่นน่ะนายทำได้นะเพื่อน
ที่จริงมันก็เดี๋ยวเราไม่ต้องรีวิวกับคนก็ได้เดี๋ยวรีวิวคนเอาไว้ช่วงหน้า part หน้าก็แล้วกันนะ
ฉันมีมือเป็นปืน คนเรียกฉันว่าเอ็ดเวิร์ดมือปืนเพื่อน สำหรับฉันมันเป็นเรื่องความเคารพแหละ ไอ้คอน
โอเคครับ
เธอใส่สเตย์อย่างที่ฉันบอกให้เธอใส่แล้วหรือยังเชิดคางขึ้นซะ เฮ้ยเธอไม่มีทางเป็นนอร่าได้หรอก แสดงให้ดีนะ
เดี๋ยวเราทดสอบประสิทธิภาพกันเลย
มา
ถ้าเกิด เราควิกปกติควิกจากระยะไกลกัน เดี๋ยวเรา
มันจะต้องมีทางแก้
เอา
ฉันก็มีลูกทีมเขาส่งเข้าแข่งที่สตรีทได้แล้วก็อาจจะชนะได้เงินรางวัลมาด้วย แต่เขาจะไปหาลูกทีมมาจากไหน นี่
<laughs> แล้วมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยเพราะเราใส่การ์ดอยู่ นะครับ
คืนนี้เขา
เมื่อกี้เราชิดเอาใหม่นะครับ
จะเอาไงอะที่อยากหาลูก
เป้า เป็นอะไรดีเอาเป้าเป็นตัว B นี้แล้วกันนะครับ
บางทีอาจจะมองโลกไม่กว้างพอแล้วนะ แต่ยังมีอีกหลายๆอย่างที่น่า
เนี่ยเปอร์เซ็นต์โดนน้อยมากนะครับเมื่อเกิดต่อสู้กับศัตรูเลย
ตรงนี้
แต่เกิดเราปรับเป็นระดับกลางนะครับ นี่คือระดับกลางนะครับผมปล่อยคนอื่นเขาก็ยิงกันตายไป ระดับกลางก็ยังไม่โดนครับ ระดับใกล้ครับ ก็ ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะ โดนได้ทั่วถึงนะครับ มีเวลารีวิวอีกรอบเดียวเท่านั้นนะครับ เอาถ้าเกิดเราควิกรัวซูมนะ ลองดูกัน จะเห็นถึงความแม่นของมันนะครับถ้าเกิดเราเล็งตรงไหน มันก็จะจุดตรงจุดสำคัญตรงนั้นทันทีระดับกลางล่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกขึ้นไปเป็นเกณฑ์นะครับ บางทีกระสุนอัด เห็นไหมครับ ระดับระยะใกล้นะครับผม ดูนะครับล็อกตรงไหนก็โดนตรงนั้นนะครับผม ครับ งั้นก็ต้อง ขอบ๊ายบาย ก่อนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ กับการทดสอบปืน 7.62 นะครับ sniper 7.62 ของเรานะครับ ผม ก็ขอให้ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีแล้วก็ขอสวัสดี ด้วยนะครับ